สวัสดีครับพบกับผม KHOTJAMEZ อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูรถSubaru STI ตัวคูเป้นะครับ เป็นรถเขาอยู่ไหนนะเว้ย Rosemore เป็น suburb อยู่นอกเมืองต้องขับรถไปประมาณ ชั่วโมง
ชั่วโมง
ประมาณนั้นนะครับ รถมันเป็นมายังไงเว้ยคันนี้
ยังไม่รู้เลยครับ ยังไม่รู้เลย ยังไม่เคยเห็นรถเลยเหมือนกันพอดีเมื่อวานเขาโทรมา ว่ามาดูรถไหม ก็ตั้งใจจะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่ก็ ไม่ว่างก็เลย
ติดเหล้าไง
ชวน ติดเหล้า
ประมาณติดเหล้า
เพราะมึงอะชวนกูกิน
ไม่พี่ไปกินก่อนนะ
เอาไปกินก่อนไอ้แม็ก
ไปสบายโด
แล้วก็ไอ้แม็ก
ไปกับบังแม็ก
บ่าย 4ยันตี 4
โคตรใช้ชีวิต
12 ชั่วโมงกินเหล้า
เลย
ก็วันนี้แหละ เราจะไปดูสภาพกันว่าเป็นไง เพราะว่า รู้สึกว่าเพิ่ง import มาจากญี่ปุ่นด้วย
รถ import เพิ่งเข้ามาเลย
เพิ่งใช่เพิ่งเข้ามาเลยได้2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
fresh fresh บอกเลย fresh fresh
ใช่
สีอะไรเว้ยเขาได้บอกไหม
ไม่รู้ไม่รู้ บอกให้เขาส่งรูปภาพมาเขาบอกมาดูเอง
เอาแล้ว
ก็เลย ไปดูเองดีกว่า
ได้ข่าวว่าได้ราคาดีด้วยนะ
ใช่
อ๋อแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปนู่นตอนนี้เราหิวข้าวกันมากเราจะไปกินเฝอก่อน
หิวข้าวทำไมกินก๋วยเตี๋ยวครับ
มันเป็นข้าวเหมือนกัน
อ๋อ
มันเป็นข้าว
เส้นที่ทำมาจาก แป้ง โอเคก็
ได้ผมงั้นเดี๋ยวไปเจอกันร้านเฝอกันดีกว่าเดี๋ยวไปกินเฝอกัน
let's go
Go
let's go. Nothing to say about life, the life the same you're out.
I got zero friends.
เราจอดรถเสร็จแล้วเพื่อนๆ โคตรวัยรุ่น
ก็ไปรู้
ของขึ้นชื่อของแบ็คทาวน์ร้านนี้
แบงค์ทาว
แบงค์หรือแบ็ควะ
แบงค์ทาว
แบงค์เหรอ นี่ถึงแล้ว No entry
ไอ้เหี้ยนอนที่เฉยฝั่งนี้ดิ
เออ เอาฮาอีกอะ Thank you. จบเรียบร้อยครับข้าวมื้อนี้อร่อยมากได้โคตรเยอะ เกลี้ยง ง่วง กลับบ้านเดี๋ยว
ไม่ไปดูรถ
เออรถช่างแม่งเลยแหละ
เออนอนดีกว่า
ง่วงนะ พอดีร้านนี้เขาให้จ่ายเงินสดนะครับเราเงินสดเราไม่พอ ต้องกลับไปเอาที่รถ
ไม่จะไปขอเขาล้างจาน
เจอของล้างจานตอนนี้ เออ ไปครับไปเอาตังค์ที่รถกันดีกว่า ได้กลับมาที่รถมาเงินนะ เอาเงินสดไปไม่พอ ร้านนี้เขาให้จ่ายแคช อิ่มมากเลย
A few moments later.
นี่ครับเพื่อนๆพาเพื่อนมาดูละ STI Coupe
You don't know?
เพิ่ง import จาก Japan นะครับ
Yeah, it's not yours.
สวยมากสภาพดีเก็บสีมาใหม่
Was that your dog? Your girlfriend's dog? Yeah.
สวยจัดแล้ว STI แท้คูเป้
But it's in her friend's house. Why?
Wow.
Cut it all.
Oh, it's big journal.
I took everything off.
Yeah.
Now the body, only the roof, the back to finish. Then I put the wheels on, you take it away, make sure everything fit.
Oh. Wow, it's a nice car. I like it.
Yeah.
RX3.
Money.
ดูเลย ถ้าประตูเปิดได้ก็ลองเปิดดู
แค่ เฮียโคตรสวย RX7 แต่ไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะ มัน ตัวไหนวะเนี่ย
Spilta นี่ไง I want to show him the engine of this one.
ว้าว
Last Thursday.
นี่พี่เจ้าของมันพาไปดู ดูเครื่อง รถ drag Nice car mate.
I can see something in the front. <laughs> Wow.
Family car.
<laughs> Oh my god. What the fuck? What the fuck? Holy shit. It's family car. Wow. พี่เจ้าของจะพาเราไป test รถนะครับ คันนี้ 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 เสียงค่อนข้างดังอ่ะ เขาจะพาไปลองรถ ไปลองรถ 1,000 ม้ากัน นี่ ไปครับ ไปดูกัน ว้าว อ่ะพี่รถใส่ <laughs> Woo! I'm so exciting! <laughs> Oh god!
We're warming up, but
Yeah, this is warming up.
Yeah.
Wow.
But no nitrous at the moment, empty.
Yeah.
See, it drives normal, like normal car.
Yeah. Feel like it's not hard to drive, is it?
Nah.
No. It can be daily, but
Yeah.
it's a feel.
But it's very hard because the tires are cold, so
Yeah.
you don't get any traction.
It's how many seconds on your KHOTJAMEZ?
Hmm?
It's how many seconds?
This one,
Yeah.
8.8.
Eh?
8.8.
Wow.
Woo! Oh my god! Wow!
See the wheels just spinning.
Yeah.
Wow! Oh my god, I love it, bro. I love it. Love it. Wow. Woo! My god! Woo!
Oh man.
Wow! My god.
Oh.
Woo! My god, that's crazy.
Yeah.
How many horsepower again, sorry?
1050.
Ah, 150. Wow. Woo.
My heart still check.
Huh?
<laughs> My heart still checking. <laughs> How is it, bro?
It's crazy. My God. It's first time in my life. <laughs> My God.
It's level V8.
Oh my God. Oh.
200 in 3 seconds.
<laughs> Yeah. My God. Wow. That's crazy.
I feel like it's when in the track, the car can make more power than this.
The what?
When is the track?
Yeah.
Because like the tire is like really straight on the track.
Yeah. Yeah.
They not less speed.
Sticks better.
Yeah, stick better.
But we lower the tire pressure too.
Ah yeah. When is in the track?
When?
When is in the track? Is it?
Yeah.
What the fuck?
May I see your license, please?
What? How?
Daily car.
<laughs>
Daily mode.
Oh my God.
Cool down.
Go down here. Wow.